ไหนครับผม
ไม่ใช่
มาแล้วครับผม
ใช่ไหม
มาพี่น้อง
ตีนนะ ไม่ใช่
มาแล้วครับผม เดี๋ยว
เนี่ยเอาได้หมอเลยเขาลอง
เอามาตกเบ็ดเด้พี่น้อง มาขออาศัยเหยื่อเขาเจ้านำเพิ่นพี่น้องเอ้ย เอาบ่มีเหยื่อมา
มีกำลังเสียงกัน
ปลาทะเลตัวแรกของเราครับผม มาแล้วครับ ปลาอะไรเนี่ยพี่
ปลา
ปลาก้างลายครับผม มาแล้วแต้มแรกครับผม มาพี่น้อง มัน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  นุกๆ นานๆ เฮามาแต้มหนึ่งแล้วพี่น้อง ปลาข้างลายว่าซั่นพี่น้อง สุดยอดเลยพี่น้อง บรรยากาศสุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย ตกปลาทะเลพี่น้อง เปลี่ยนจากตกน้ำจืดเฮามาตกน้ำเค็มพี่น้องเอ้ย เฮาก็มาขอเหยื่อกับน้าๆ เพิ่นพี่น้อง เพิ่นก็ให้เหยื่อมา อันนี้ครับ thank you
Thank you, sir. 谢谢。
Thank you, sir. มาแล้วครับผม ปลาอะไรเนี่ยพี่
จำไม่ได้
ฮะ ไปไป เดี๋ยวพี่น้อง บอกว่าเอาไรเนาะ สุดยอด สุดยอดพี่น้อง แต้มสอง มื้อนี้เฮาก็มาเที่ยวแล้วก็มาซิดเบ็ดนำน้าๆ เพิ่นอยู่ภูเก็ตพี่น้องเอ้ย นี่ ตะกั่วเฮาเบิดแล้ว <laughs> เดี๋ยวเฮาสิพอแล้วล่ะพี่น้อง เดี๋ยวเฮาไปนั่งเล่นนั่งกินข้าวนำหมู่ที่หัวหน้าแบดมานำกันพี่น้อง นี่แหละบรรยากาศซิดปลาทะเลพี่น้องเอ้ย ครั้งแรกในชีวิตเด้นี่ เฮาก็ได้มีสองแต้มอยู่ดอกพี่น้อง นี่ของน้าๆ เพิ่นได้ นี่พี่น้อง นี่ ถือว่าโอเค
โดนไหม
ฮะ
โดนไหมครับ
ตามไปเลยพี่
เลยครับ
โอ้ น้าๆ เพิ่นก็ซิดเรือกับพายมาพี่น้อง โอ้ โอ้ บรรยากาศสุดยอดเลยพี่น้อง โอ้ ใจรักในการตกปลาพี่น้อง บรรยากาศ โอ้ พี่น้อง โอ้ สุดยอดขนาด สุดยอด สุดยอด น้าๆ เพิ่นก็ได้อยู่ ไปพี่น้อง เฮาก็สิไปแล้ว เอา เดี๋ยวค่อยติดตามกันอีกทีหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้อง น้าๆ เพิ่นก็ซิดเบ็ดอยู่นี่ ไต่โขดหินมาเลยนี่พี่น้องนี่ อยู่แหลมพรหมเทพพี่น้องเอ้ย โอ้โห บรรยากาศสุดยอดขนาดเลย คักๆๆ พี่น้อง หัวหน้าพามาเที่ยว เฮาก็มาซิดเบ็ดนำ แต่เฮาบ่รู้ว่าต้องใช้อุปกรณ์หยังแน่เนาะพี่น้องเนาะ ซื้อเอาตะกั่วมาแค่สองอันพี่น้อง ไป เดี๋ยวเฮาลงไปเบิ่งน้าเพิ่น เบิ่งปลาเพิ่นเด้อพี่น้อง สีงามขนาดเลย โอ้ เฮ้ย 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 โอ้ เฮ้ย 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 โอ้ พี่น้อง ปลาหยังวะ สีงามขนาดเลยพี่น้อง นี่พี่น้อง นี่ปลาสีงามขนาดเลย จักปลาหยังพี่น้องเอ้ย บรรยากาศสุดยอดขนาดเลยพี่น้อง โอ้ ไป เดี๋ยวขึ้นไปพี่น้อง พี่น้อง โอ้ นี่เหรอ รอบสองแล้วเนี่ย
ใช่ รอบสองครับ
โอ้ แจ๋ว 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 ครับผม ขอบคุณครับ เดี๋ยววันหลังถ้าเจอกันใหม่ครับผม
ได้ครับพี่ ไปออกไปทะเล
ครับ
ครับ ครับ
ครับผม น้าเพิ่นมาตกปลาพี่น้อง